ภาษาอังกฤษมาเป็น สิบ ปี แต่ยังใช้ไม่เป็นสักที มาฟังเด้อสู่ อี พี หนึ่งเด้อสาเหตุแรกเลยนี่ สิ่งที่เรียนไม่ได้ใช้ และสิ่งที่ใช้ก็ดันไม่ได้เรียนอีก คุณยังจำคำศัพท์ที่คุณท่องมาตลอดจนถึงตอนนี้นี่ก็ยังไม่เคยได้ใช้เลยโบของ Crispy คือคำว่า submarine ตอนม หนึ่ง มันแปลว่าเรือดำน้ำจน สามสิบสี่นี่หนูยังบ่เคยไปเว้ากับผู้ใดเลยว่า submarine ว่าสัพอถึงเวลาไปใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษมีหลายประโยคเลยที่หนูบ่รู้ทั้งๆที่มันเป็นคำง่ายๆที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน อย่างเช่นเพื่อนมาทักแบบ What's up, Crispy? มันแปลว่าอีหยังสู่ อะไรอยู่ข้างบนเหรอจิ้งจกเหรอ มันบ่แม่นมันคือ What are you doing? ขณะที่ท่องมาตลอดเลย What are you doing คือคุณกำลังทำอะไรเจ้าของภาษาเขาถาม What's up จบเลย Crispy เลยพยายามสอนให้นักเรียนของ Crispy เรียนรู้ประโยคที่ฝรั่งเขาใช้จริงบ่อยๆ แล้วก็วิธีตอบอีกด้วยอย่างเช่นคำว่า What's up ที่แปลว่าทำอะไรอยู่ Nothing ไม่ได้ทำอะไรเลย Not much, just relaxing. ไม่ได้ทำอะไรมากหรอกแค่ relax อยู่ฟังอีกบ่เรียนภาษาอังกฤษมาเป็น สิบ ปีแต่ยังใช้ไม่เป็นสักที อี พี สองการท่องคำศัพท์ถูกวิธีที่สำคัญมากนะคะ มูสูติดคลิปไทยอยู่แมนบอแล้วก็วางคำศัพท์เหมือนภาษาไทยเป๊ะๆในประโยคเลยแมนบอแล้วรู้ไหมคะว่าคำศัพท์ในภาษาอังกฤษแปลได้หลายความหมาย ใช้ได้หลายสถานการณ์ การเรียงประโยคก็ไม่เหมือนภาษาไทยอีกด้วย ล่าสุดที่หนูเพิ่งไปสอนนักเรียนมาเลยเขาท่องว่า eat แปลว่ากิน rice แปลว่าข้าวพอเขาจะบอกว่าเนี่ยกำลังกินข้าวอยู่นะ I am eating rice. ทำไมล่ะคริส rice ก็ข้าวไง eat ก็กินไง eat rice กินข้าวไง หรือหนักขึ้นมากำลังกินข้าวเย็นอยู่นะ I am eating cold rice. Cold เย็น rice ข้าวไงคริส rice มันคือข้าวที่เป็นเม็ดๆ เฉพาะข้าวนะคะ ไม่มีกับ ดังนั้น eat rice คือกินเฉพาะข้าวบ่มีกับได้สุฉันกำลังกินข้าว I am eating ง่ายปะสุข้าวเย็น dinner. I am eating dinner. ฉันกำลังกินข้าวเย็นนะจ้องแต่ปากได้ฟัง